พระธาตุศรีสองรัก ตั้งตระหง่านบนเนินเขาในอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย เป็นเจดีย์ที่ชาวท้องถิ่นเคารพนับถือ และถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพระหว่างฝั่งไทยกับฝั่งลาว ชื่อศรีสองรัก สะท้อนความหมายของความรัก และความผูกพันระหว่างสองชาติโดยตรง ตามตำนานและบันทึกท้องถิ่น เชื่อกันว่าพระธาตุหลังนี้สร้างขึ้นในช่วงสมัยโบราณ เพื่อเป็นเครื่องยืนยันสันติภาพ และสนธิสัญญาระหว่างอาณาจักรใกล้เคียง ทำให้พื้นที่บริเวณนี้กลายเป็นจุดสำคัญทางจิตวิญญาณ และการเมืองในอดีต นอกจากความศักดิ์สิทธิ์แล้ว พระธาตุยังถูกใช้เป็นเครื่องหมายเขตแดน หรือสัญลักษณ์การร่วมมือระหว่างชุมชนสองฝั่ง ลักษณะทางสถาปัตยกรรม เป็นเจดีย์แบบเรียบง่าย แต่มีสง่างาม มักประดับด้วยลวดลายและองค์ประกอบที่ผสมผสานศิลปะท้องถิ่น การบูชาและพิธีกรรมจะมีขึ้นเป็นประจำ โดยประชาชนทั้งจากฝั่งไทยและฝั่งลาว เดินทางมาร่วมสรงน้ำ จุดธูปเทียน และร่วมพิธีบูชาตามประเพณี ซึ่งสะท้อนถึงความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรม และศรัทธาที่ไม่ถูกจำกัดด้วยพรมแดน ภาพสำหรับวิดีโอควรมี มุมกว้างของเจดีย์บนเนินยามเช้าหรือพระอาทิตย์ตก การชำระล้างหรือพิธีกรรมของชาวบ้าน ธงสองชาติที่โบกสะบัด ภาพคนจากทั้งสองฝั่งมาเจอกัน การซูมรายละเอียดลวดลายและวัสดุขององค์เจดีย์ รวมถึงมุมมองของภูมิทัศน์ชายแดน ที่เน้นเป็นชุมชนร่วมกัน คติธรรมที่ซ่อนอยู่ในเรื่องราวของพระธาตุศรีสองรักคือศรัทธาและมิตรภาพสามารถเชื่อมใจผู้คนข้ามพรมแดนได้ พระธาตุนี้จึงไม่เพียงเป็นสิ่งก่อสร้างเก่าแก่ แต่เป็นเครื่องเตือนใจว่าความผูกพันทางวัฒนธรรม และศรัทธามีพลังในการสร้างสันติภาพ และความร่วมมือระหว่างเพื่อนบ้าน